สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอทุเรียนที่มันมีปัญหานะครับ ทุเรียนลูกนี้ผมบ่มอยู่ประมาณ สาม วันแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ยอมสุกนะครับ เสียงที่ผมเคาะคือมันเหมือนจะนิ่มแล้วครับ แต่ว่าพอเราเจาะเช็คเนื้อเนี่ยมันยังแข็งอยู่เหมือนทุเรียนดิบเลยครับ แต่ด้วยความที่เราบ่มอยู่หลายวันครับทุกคน เปลือกทุเรียนมันเริ่มเน่าแล้วครับ คือท็อปมันลงเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจแกะทั้งๆที่มันยังแข็งอยู่นะครับ แต่ตอนที่ผมแกะนะครับทุกคน ผมสังเกตดูว่าเนื้อมันไม่ค่อยเรียบนะครับ ผมคิดว่าเนื้อมันน่าจะแข็งเป็นไตครับทุกคน หรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกกันว่าเนื้อเป็นเตาเผานะครับ ผมขอยกตัวอย่างจากเม็ดนี้นะครับทุกคนดูภายนอกเนี่ยเหมือนจะไม่เป็นอะไรเนาะ แต่พอเราผ่าออกมาแล้วเนี่ยครับ เนื้อตรงนี้มันจะแข็งนะครับ แล้วก็มีสีดำ และกลิ่นของเขาเนี่ยคือมันเหม็นมากนะครับทุกคน ถ้าเราลองชิมดูเนี่ย เรากัดเข้าไปเราจะรู้เลย มันขมแล้วก็กลิ่นแรงมากครับทุกคน มันกินไม่ได้เนาะ ลูกนี้ที่ผมเอามาถ่ายให้ทุกคนดูคือมันเป็นทั้งลูกเลยนะครับ เนื้อมันแข็งเป็นไตเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกแหละ แต่คนที่เขาขายมาก่อนเขาบอกว่าเนื้อแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเนื้อเตาเผานะครับ เดี๋ยวภูเนี้ยผมจะผ่าให้ทุกคนดูนะ แต่ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนครับว่าที่ผมปล่อยให้แมงวันจับ แล้วก็ที่ผมเอามือมาสัมผัสแบบนี้เนี่ย คือผมจะทิ้งนะครับทุกคน อันนี้มันกินไม่ได้เนาะ ก็หวังว่าจะไม่ดราม่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าภูนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเนื้อในมันจะเป็นประมาณไหนเนาะ บางภูมันก็อาจจะดำนะครับ แต่ว่าบางภูมันก็อาจจะไม่ได้ดำนะครับ เนี่ยครับ ข้างนอกเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับ แต่พอเราผ่าออกมาแล้วเนี่ย เนื้อมันจะแข็งแล้วก็มีสีดำๆตรงเนี้ย อันนี้คือเนื้อเป็นเตาเผานะครับทุกคน ผมลองดมกลิ่นดูเนี่ยคือมันเหม็นมากครับ แล้วก็ผมลองชิมภูเพื่อนๆของเขาเนี่ยคือรสชาติมันจะออกแบบขมมาก ขมจัดๆเลยนะครับ บางลูกก็อาจจะขมไม่มาก แต่ไอ้ลูกเนี่ยมันขมมากแล้วก็เหม็นมากนะครับทุกคน อยากจะฝากให้ทุกคนดูกันว่าคนที่ขายทุเรียนเนี่ยเราต้องสังเกตดูดีๆนะครับ บางทีมันแปลกๆตาหน่อยแล้วก็ลองผ่าดูก็ได้นะครับ ภูนี้ที่ผมเอามายกเป็นตัวอย่างเนี่ยข้างนอกแทบจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมลองกดดูคือมันแข็งๆนะครับทุกคน แล้วก็ตรงไส้ของมันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นสีดำๆนะครับ ผมผิดสังเกตผมก็เลยลองผ่าดูนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นเตาเผาจริงๆเนาะ